เอาเลย เราคนสิงห์บุรีต้องใส่สีแดง โบกมือหน่อยยายโบกมือหน่อย เออยายยายเสื้อเขียวขาวโบกมือหน่อย
เอาเดี๋ยวเสื้อใหญ่ได้
แม่ ฮะ เขาบอกแม่เหรอ ฮะแม่ เขาบอกแม่เหรอคะ
ย้ายไม่ได้ อ๋อเสื้อย้ายก่อน
ใครพูดให้ฟัง พูดให้แม่ฟังเหรอ เขาไม่ได้มานอนเขามาขี่จักรยานมาหาที่บ้านก็เลยแวะที่บ้าน
ที่วัดพิกุลทองอำเภอท่าช้าง และชมเรือพระที่นั่งจำปาทองแจว ที่วัดจำปาทอง
ปรับเรื่องไปไหน ไปไหน
เราเรือสิงห์แม่น้ำน้อยวันนี้ก็บริการท่านมา เปิดงานเรื่องทัวร์เกษตรนะฮะเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญพี่นะฮะผมต้องขอโทษด้วยฮะขอเชิญพี่หวนนะฮะ
จากแม่น้ำเจ้าพระยาจะไปในจังหวัดเขตของจังหวัดชัยนาทนะครับ ที่ ประตูน้ำดีนะผ่านอำเภอ ค่ายบางระจัน อำเภอท่าช้าง รวมสามอำเภอด้วยกันในเขตของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับและแม่น้ำนี้ก็จะไปประจบแม่น้ำเจ้าพระยาที่ พวกเราชาวจังหวัดสิงห์บุรีในเขตลุ่มแม่น้ำน้อยก็เคย คิดจะปรับปรุงแม่น้ำ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ มาพักตรงนี้นะและท่านก็นำเที่ยว อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับและก็ความคิด ปรับปรุงมาเสริมอีกจุดหนึ่งว่าแม่น้ำน้อยเรานี่น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาสมาง มีกลองยาวนะครับมีกลองยาวของคุณประเสริฐ ปีพาดนะวงปีพาดของเราก็มีคุณบุญเลิศนะคุณ เราก็จะจัดแสดงขึ้นที่วัด
บ้าเดี๋ยวผู้หญิงนั่งอย่างนี้ได้ยังไงน่ะ
ที่วัดพิกุลทองอะไรก็ได้
มึงก็บ้า
ให้มีอยู่ให้เห็นนะครับ ชาวบ้านเรานะครับมาอาบน้ำในแม่น้ำนะครับ มาอาบน้ำในแม่น้ำแล้วก็ผมก็เคยพูดกับชุมชนว่าพวกเราที่อยู่ในแถวนี้เราร่วมมือกันนะเราช่วยกันนะทำยังไงหน้าบ้านของเรานี่ให้แลดูสวยงามเมื่อเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็ ติดตาติดใจว่าเอ๊ะ ภูมิทัศน์ตรงนี้สวยงามดีร่มรื่นดีมีดอกไม้อะไรไปเกิดขึ้น วัดโบสถ์ท่าช้างนะครับ ที่ ตลาดวัดโบสถ์นี้ในหลายอ่าเป็นเป็น ตรงนี้ก็ทำสวนกันมาหลายสิบปีแล้วนะครับเป็นหลายสิบปีแล้วต้นไม้นะพันไม้นอกจากพื้นบ้านมะม่วงกระท้อนขนุนอะไรนี่ก็เป็นของไม้พื้นบ้านเราทำ ขณะนี้ เป็นหลายสิบไร่แล้วนะครับแล้วก็ได้ผลแล้ว ตรงวัดนะตรงแถววัด แล้วเราเดินล่องลงมานิดหนึ่ง
โอ้ยไม่ค่อยอยู่
ส่วนที่เราให้มาคือเนี่ยปรับปรุงบริเวณนี้เนี่ยเนี่ยทั้งหมดนี่นี่นี่ทั้งหมดนี่
ครับอ๋อทำทางเดิน
ปรับปรุงทางเข้าที่จอดรถที่อะไร
อันนี้จะมีปูนยาวมาอีกทีครับปูนยาวแผ่นยาว
เนื้อที่กี่ไร่
แม่หนู ไปไหนไปทุกที่จำไม่ได้คำพูดเมื่อกี้
ห่วงแม่หนู
ไปไปสู้ ตาย
เย็นเจี๊ยบ
มามา ไม่รู้เขาเป็นใครมาบอกว่าพามาเลยเทศบาลจัดการ รถช่วยรถ
ท่านหาไวก็ออกไว สอนนะ
เดี๋ยวตายจนได้ที่เกษตรก
เอ็น เอ็น บอกแม่พี่กี่ถ้าติดมาแขวนไว้
นี่ก็แทนมาไฟแทนมาไฟ
อีกหน่อย
พันธุ์อะไร
ไข่เต่า
ไข่เต่าพันธุ์ไข่เต่า ลูกจะโตรสชาติหวาน
หวานครับ ทำไม การลมโยกครับ
นี่เลยตกน้ำเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
พูดไปสิว่าพันธุ์อะไร
พันไอ้ไอ้มะควายพันลองกองครับ
พันลองกอง
ไอ้ไม่ใช่ครับพัน
พันอะไร
พันไข่เต่าครับ
อืมเอาใหม่
ควายไอ้ พันไข่เต่าครับจะมีรสชาติหวานอร่อยครับ
ลูกโต
ลูกโตครับ
ทางไม่หวานไม่เอาตังค์
ไม่หวานไม่เอาตังค์
สวนใครครับเนี่ยลุงชื่ออะไรครับ
สวนนายจุนบุญเลิศครับ
ครับผมอยู่ที่เป็นเกษตรกร ของอำเภอท่าช้าง
ครับตำบลถอนสมอ
ครับผม
อำเภอท่าช้างรอจำหน่าย เพราะจำหน่ายไม่ไม่ทัน ขายครับ
นี่ต้นพ่อแม่อะไรเงี้ยเนี่ย
ครับครับ
ลิ้นจี่พันไข่เต่า ที่หวาน
โอ้นี่ผมยิง ปีหน้าเกษตรเขาจะให้เทศบาลเป็นแม่งานเลย
มันมีดอกให้เห็นนะครับ
แม่บ้านของสมอ
มีแต่มีมี ต้องถาม
ไอ้มะเฟืองอะมะเฟืองมะเฟือง
แค่อิ่มเลย
ไอ้นี่ลูกอะไรเผ็ดปะเนี่ย
ไม่เผ็ดก็ไม่เผ็ด
โอ้โทษโทษโทษ
ไม่ดันไม่ดัน
ไม่เผ็ดหรอก
แล้วเรายังไม่ได้ลองหยิบดูเลย
เชิญนะ
เลี้ยงประมาณสี่เดือนสี่เดือนนี่ก็แทนที่แรกๆก็มีกำลัง
ทาง
สองโลเท่าไหร่ครับ
ของเคพี เคพีเขา